งงหนัก สามีเนยโชติกาโดนขโมยรูปไปใช้ขายทุเรียนลูกค้าหวั่นโดนโกง ทำเอาคุณแม่เนยโชติกาถึงกับงงเลยค่ะเมื่อจู่ๆคุณสามีถูกขโมยรูปไปใช้ขายทุเรียน ซึ่งเรื่องมันมีอยู่ว่าได้มีลูกค้ารายหนึ่งนำภาพของสามีเนยไปโพสต์ในกลุ่มซื้อขายทุเรียนปลีกส่ง พร้อมระบุข้อความว่าสั่งทุเรียนพี่คนนี้ไปบอกทุเรียนจะมาถึงตอนเย็นวันนี้ แต่เราถามหาใบสลิปส่งของบอกลูกน้องไม่ได้เอามาแต่ส่งของจริง พี่คนนี้จะโกงเราไหมขอสอบถามหน่อยค่ะ งานนี้คุณแม่เนยจึงออกโรงรัวๆพร้อมกับโพสต์ข้อความว่าใครเอารูปสามีอีฉันไปขายทุเรียนคะ วันนี้มีลูกเพจ IG ส่งมาให้หลายคนเลย วันก่อนก็เอารูปไปขายครีมอะไรก็ไม่รู้ แบบเคลมสรรพคุณเวอร์วังอลังการแบบที่หลอกคนหนักมากๆ โอเยย ยิ่งไปกว่านั้นทั้งคู่ยังถูกใช้ภาพไปรีวิวตามโฆษณาสินค้าต่างๆอีกด้วย โดยนำภาพแต่งงานของทั้งคู่มาใช้ และรีทัชหน้าของคุณแม่เนยออกแต่พอให้ผู้จัดการส่วนตัวติดต่อไป ก็ได้มีการรีทัชหน้าใหม่แต่ยังใช้ภาพเดิม งานนี้คุณแม่เนยจึงขอบ่นว่าตอนแรกตกใจนึกว่าสามีเคยแต่งงานแล้วป๊าดดดูดีๆรูปอีกชั้นค่ะ รีทัชหน้าแม่ออกจ้าคนเราอัปเดตค่ะหลังจากผู้จัดการติดต่อไปนางก็เปลี่ยนหน้าผู้ใหม่ แต่ยังใช้ชุดแต่งงานแม่จ้ะ